สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราจะมาทะลุเบื้องหลังของการถ่ายละครของห้อง 504
เชื่อไหมเวลาคนเรื่องนี้ทุนทางเต็มที่
ไม่เชื่อ
อ้าวทำไมอะ
รู้ไหมว่าผู้กำกับคือใคร
ผมเอง
นั่นไงคือปัญหาของการที่ไม่เชื่อ
โอ้ เชื่อผมนะละครเรื่องนี้สนุกมาก
เรามาตามติด
นักแสดงกันเลยดีกว่า
นักแสดงของเราดีกว่า
ครับ
คนแรกค่ะ
คนนี้ครับ มาคนนี้เลย พร้อมครับ
นี่
แนะนำกล้องหน่อยครับ
ครับ ชื่อวอมครับ รับบทเป็น
แสดงเป็นอะไรครับ
เพื่อนพระเอกครับ
วงเล็บตัวประกอบนะครับ
แล้วก็
เอานี่มาเจอกับคนนี้คนต่อไปเลยชื่ออะไรครับ
นี่มึงเลยที่ของกูนี่
ชื่อสบายจ้ะ
เป็นรับบทเป็นอะไรครับอย่าเขินรับบทเป็นอะไรครับ
ไม่รู้ว่ารับบทเป็นอะไรวะ
เป็น
รับบทเป็นครู
เป็นครูนะคะ
ครูนะครับมาเจอคนนี้ครับนางเอกของเรา
เป็นครูค่ะ คนนี้ไม่ต้องค่ะ
นางเอกพันล้านนะครับ
เป็นนางเอกบอกไปหลังนี้ก็เล่าอย่างนี้บ้าง
เยอะเฉย
ขอโทษ
ลุงขอ
ว่าไม่ใช่หรอกเซ็นเซอร์ไป
พูดหน่อย ฮะ
มาคนต่อไป
คนนี้
ก็เลยนะไอ
อะไรมึง
สวัสดีกล้องไหน อ้าวพูดหยาบ
เร็ว
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโฟร์ครับ
รับบทเป็นอะไรเอ่ย
เป็น พระเอกครับ
ให้พูดใหม่
ลุงเป็นอะไร
เพื่อนพระเอก
อ๋อเป็นเพื่อนพระเอกครับ
วงเล็บตัวประกอบนั่นแหละครับ
หลงตัวเองจัง
ไม่จริงครับไม่จริง
บอกกันนั้น
เป็นตัวเด่นกว่าพระเอกอีก
มาคนนี้ ชื่ออะไร
เพราะเราจะได้ปั๊มกับนางเอกครับผม
รับบทเป็น
เป็นนางเอกค่ะ
ให้พูดใหม่
เป็นตัวอิจฉาค่ะ
ก็น่าให้อยู่นะคะแล้วมาตามติดคนนี้
แล้วมาเจอกับ คนนี้เลยครับซุปเปอร์สตาร์ของเรา
ซุปเปอร์สตาร์ของเรา นี่คือเอกกี้ประจำห้องเรานะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อเดวิดครับ
นะ แสดงเป็นอะไรครับ
เป็นอะ
เพื่อนพระเอกไหมอะ
เป็นเพื่อนนางเอกครับ
ฮะ
เพื่อนพระเอกครับ
อ๋อครับ
เพื่อนมาเอกนะคะ เรามีอีกคน
คนหนึ่ง
คนนี้เลยโคตรจะอินดี้ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรแนะนำกับกล้องหน่อย
มึงเพื่อนกูไม่รู้จักชื่อกู
<laughs> มึงมันด่ากู ชื่ออะไรบอกกล้องหน่อย
ชื่อการ์ดครับ
ชื่อการ์ดนะคะแล้วบทเป็นอะไรเอ่ย
ไม่รู้ทีครับ
แล้วบทเป็นอะไร เพื่อนมาเอก
เพื่อนพระเอก
หน้าตาออกจะ มีอีกหนึ่งคน
แล้วอย่าบอกค่ะนี่เบอร์มาเลยที่
นางนี้เลยค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อรุง
อย่าไปใต้มันกูเกลียดมันอย่าไปใต้มันดิ
ชื่อรุ้งนะคะรับบทเป็นอะไรเอ่ย
ฮะ
รับบทเป็นอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้รับบทเป็นอะไรรับบทเป็นอะไร เป็นเพื่อนในกลุ่มนางเอกนะคะ
ใส่ๆอะ
เดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งกลุ่มที่เราจะต้องไปตามติด เราไปดูกันดีกว่าว่าเขาอยู่ตรงไหนของโรงเรียนกัน
กล้องเร็วกล้อง
เร็วเร็วหน่อยก็
กล้องมาแล้วกล้องมาแล้ว นี่มาเจอคนนี้เลยครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชิโน่ครับ
แสดงเป็นอะไรครับ
ยังไม่รู้บทบาทเลยครับตอนนี้คือไม่มีบทให้แสดง
เอากับ
คนนี้เลยค่ะสุดสวย ชื่ออะไรคะ
ชื่อคนสวยค่ะ
คนสวย
ให้พูดใหม่อีกครั้งนะครับ
ให้พูดใหม่อีกหนึ่งครั้ง
ชื่อหยกค่ะ
ชื่อหยกนะคะ แล้วบทเป็นอะไรเอ่ย กูก็ไม่รู้ ตายโหงแล้วมึงอีผู้กำกับ
เอามาคนต่อไปเลยครับ
นายนายนายชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อมิงครับ
ชื่อมิงโอ้ย
ชื่อน่ารักจังเลย
แล้วบทเป็นอะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
ได้บ้าง
แล้วบทเป็นอะไรอ่ะ
ไม่
เป็นพระเอก
เออเป็นพระเอก
เป็นพระเอกไม่รู้ชื่ออะไรครับ
เฮ้ยพระเอก
เฮ้ยพระเอก
เรามาเจอคนนี้
มาถึงอีนางนี้เลย
สุริยอ
สวัสดีครับเอาสวัสดีใหม่ครับสวัสดีใหม่
สุริยอ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางเอกค่ะ
ผมให้พูดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ชื่อนางเอกอ่ะ
เอาอีกทีหนึ่ง
นางเอก
ครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามขอบคุณครับ
เอ้า
อะไรอ่ะ
เหรอ